สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาทำยาลูกกลอนของฟ้าทะลายโจรอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จากที่เคยบอกไว้เมื่อคลิปก่อนนะคะ ว่าอันนี้เราก็ตากลมค่ะ ฟ้าทะลายโจรที่เราตากผึ่งลมไว้ให้แห้งนะคะ ห้ามตากแดดนะคะ เพราะสรรพคุณทางยามันจะลดลง เราตากแดดตากลม <laughs> พูดผิดพูดถูก ตากลมเอาไว้ค่ะ ไม่นานค่ะ สองลมสามลมนี่ก็จะแห้งแล้วค่ะ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ ถ้าฝนตกก็จะตากไว้หลายวันหน่อยค่ะ ผึ่งลมเอาไว้ค่ะ ทีนี้เราก็มาตำนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆถามมาว่าใช้เครื่องปั่นเอาได้ไหม ได้ค่ะ ใช้เครื่องปั่นเอาได้ ถ้าใครมีเยอะนะคะ บ้านไหนมีเยอะก็ใช้เครื่องปั่น อันนี้เรามีน้อยค่ะ ถ้าเอาไปปั่นซะเดี๋ยวก็จะติดไปกับเครื่องปั่นซะหมดเลยนะคะ เราก็เลยมาตำเอาค่ะ อันนี้เดี๋ยวตำก่อนนะคะ เพราะส่วนผสมของเราก็มี เนี่ยค่ะ น้ำผึ้ง มะขามเปียก เกลือนะคะ นี่เกลือ ส่วนผสมของเราก็มีอย่างนี้ละค่ะ อ่ามะขามเปียก มะขามเปียกของเรามันเป็นชิ้นใหญ่ๆ เราหั่นก่อนก็ได้นะคะ หั่น เพราะว่าเวลาไปตำจะได้ง่ายหน่อย แล้วก็ปั้นง่ายค่ะ นี่นะคะ เราหั่นหั่น เพราะว่ามะขามเปียกที่เราใช้เราจะใช้มะขามเปียกที่ไม่ผสมน้ำส้มสายชูนะคะ หรือถ้าใครไม่มีมะขามเปียก ก็เป็นแป้งเปียกก็ได้นะคะ แป้งเปียกหรือว่าแบะแซเนาะ บางคนก็ใช้แบะแซหรืออ่าแป้งเปียก แต่ว่าสรรพคุณทางยาก็จะแตกต่างกันนะคะ เพราะว่ามะขามเปียกเขาก็ใช้ปรับสมดุลเนาะ สมดุลกับฟ้าทลายโจรนะคะ ให้มันสมดุลกัน แล้วก็มะขามเปียกก็มีประโยชน์ นี่ค่ะ แล้วก็หั่น เราก็จะได้เป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ อ่า หั่นไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้ก็จะตำ ขออนุญาตตำก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตำไว้แล้วนิดหน่อย เดี๋ยวอันนี้ตำเพิ่มอีก ถ้าใครมีเยอะใช้ อ่า ใช้เครื่องปั่นได้เลยนะคะ ก็ขณะที่เราตำนี้ก็จะมีฝุ่น เป็นฝุ่นผงของฟ้าทลายโจรนี่ก็จะมาเข้าคอ ทำให้เราขมคอหน่อยๆนะคะ แต่ก็อันนี้ไม่เป็นอันตรายนะคะ บอกเพื่อนๆไว้ก่อน อันนี้ไม่เป็นอันตรายค่ะ เพราะว่าผงของฟ้าทลายโจรเนี่ยเข้าคอเราก็ช่วยลดเสมหะได้ด้วยค่ะ เพราะว่าผงฟ้าทลายโจรนี่ก็ใช้สูดดม สูดดมแก้เสมหะ ทางจมูกทางคอได้นะคะ ไม่เป็นอันตรายค่ะ อ่ะ อันนี้เราก็ ตำละเอียดเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเติม มะขามเปียกลงไป ถ้าใครทำเยอะๆก็ค่อยๆเติมก็ได้นะคะ ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆ จะได้ไม่แฉะ แต่ถ้าแฉะก็ ให้เรา ผึ่งลมเอาไว้ค่ะ เนี่ย จะพอหรือเปล่าเนาะ โอ้ เที่ยวนี้ได้เยอะค่ะ เที่ยวก่อนได้นิดเดียว <laughs> ด้วยความที่เรามีน้อยนะคะ ก็กำลังปลูกเพิ่มอีก จากนี้เราก็เติม น้ำผึ้งลงไปค่ะ กะเอานะคะ กะประมาณ ไม่มีสูตร ว่าต้องเติมเท่านั้นช้อน เท่านี้ช้อน เท่านี้กรัม อะไรนี้ไม่มี เนี่ยค่ะ ถ้ามัน ยังเป็นผงอยู่อย่างเงี้ย เราก็เติมมะขามเปียก เติมน้ำผึ้งลงไปได้ค่ะ ก็ค่อยๆเติมค่ะ นี่ผสมลงไปแล้วเราก็คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เนี่ย อันนี้แสดงว่ายังนั่นอยู่ แล้วก็เติมน้ำผึ้งลงไปอีก ถ้าฟ้าทะลายโจรเรามีเยอะ เราก็ใช้มะขามเปียกเยอะ ฟ้าทะลายโจรน้อย เราก็ใช้มะขามน้อย น้ำผึ้งน้อยนะคะ ถ้าบ้านไหนมีเยอะก็ทำเก็บไว้เลยค่ะ ทำใส่โหลเก็บไว้เลยค่ะ ทานเป็นประจำได้ ถ้าช่วงไหนไม่แพงเราก็ไปซื้อเอามันก็สะดวกดีนะคะ แต่ช่วงแพงและหายากเนี่ยเราก็ต้องทำเองค่ะ หรืออยู่ใกล้เมือง เอยอยู่ไกลเมืองเงี้ยค่ะ ไกลเมืองแต่ว่าเรามีสมุนไพร สมุนไพรอย่างอื่นก็ทำได้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะแต่ฟ้าทะลายโจรอย่างอื่นก็ทำได้เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เริ่ม เริ่มเหนียวแล้วค่ะ ถ้ามันแฉะไปเราก็ผึ่งลมเอาไว้ก่อนแล้วค่อยปั้นก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่มีไอ้ผงฟ้าทะลายโจรนี้มาเพิ่มให้เขาเหนียว ถ้าเรายิ่งเติมน้ำผึ้งเยอะมันก็จะยิ่ง ยิ่งเละ ยิ่งแฉะ เนี่ยค่ะ เราเติมน้ำผึ้งแล้วเราก็ คนๆแบบนี้ก่อนค่ะ เพราะว่ามะขามเขายังไม่เข้าเนื้อเนาะ เราต้องคนดูก่อน เนี่ย เนี่ย โอ้ยกำลังพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวลองนั่นก่อน นี่ค่ะเหนียวเป็นก้อนดีแล้ว เนี่ย นี่ค่ะ เป็นก้อนดีละ อืม สวยมากเลย เราไม่ต้องปั้นใหญ่มากนะคะพอประมาณนี้ค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเราผึ่งเอาไว้เลยค่ะ ผึ่งไว้ให้เขาหมาดๆเนี่ยปั้น ปั้นเป็นก้อนทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ ใส่จาน ให้เป็นก้อนแบบนี้ก็ใส่จานทิ้งไว้ผึ่งลมไว้ก่อนก็ได้ หรือปั้นแยกก้อน อย่างเงี้ย ไว้แล้วค่อยมาแบ่งเป็นก้อนเล็กก็ได้ หรือเราจะปั้นเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ ก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลย ถ้ามันแฉะมากนะคะ แล้วก็ ผึ่งลมไว้ ถ้าคนไม่ถนัดก็คือจะกินเม็ดใหญ่นะก็จะลำบากเนาะ เนี่ย พอเขาแห้งกว่านี้แล้วผึ่งลมไว้แล้วเขาจะปั้นง่ายกว่านี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปั้นอันนี้ต่อก่อนนะคะ ก็ถ้าบ้านใครมีเยอะฟ้าทะลายโจรเยอะก็ทำเอาไว้ได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ